เคยไหมฉันเคยบอกไหม ฉันอยู่ไม่ได้จะขาดเธอ จะกินจะใช้จะหาอะไรก็ไม่เจอ เสื้อผ้าก็ยับทุกวัน งานเสียเพราะว่าตื่นสาย ก็ใครที่ไหนจะปลุกฉัน ยิ่งดึกก็ยิ่งเหงากินข้าวไข่เจียวทุกวัน ห้องนอนคงรกรุงรัง ฉันแค่อยากจะย้ำว่าฉันต้องมีเธอมีเธออยู่กับฉันเรื่อยไป ฉันยังห่วงเสมอ กลัวเธอไม่เข้าใจ จึงไม่ค่อยพูดคำนี้ ทำไมมีเธอแล้วฉันจะอยู่ได้ยังไง คงอยู่แบบหายใจไปวันๆอยากบอกให้เธอรู้ว่าเธอคือคนที่สำคัญเธอเติมเต็มคำว่าบ้านด้วยรักและความห่วงใย มือเล็กๆที่คอยมาแตะ ฉัน มันอุ่นไปถึงหัวใจ แค่มองก็รู้ไม่ต้องมีคำพูดใด ยังไงโลกนี้ยังมีเราฉันแค่อยากจะย้ำว่าฉันต้องมีเธอมีเธออยู่กับฉันเรื่อยไป ฉันยังห่วงเสมอ กลัวเธอไม่เข้าใจ
ก็อยากจะบอกให้โบ๊ทรู้นะว่า เขาอะยัง รัก รักมาก แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยากให้รู้ว่า ไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้สนใจใครคือตอนนี้ มีแต่โบ๊ทคนเดียวจริงๆ ถามว่าทำไมถึงรักมากขนาดนี้ อาจเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนที่เรารู้จักกันแรกๆอะ เราอาจจะ ทำไม่ดีอะเขาอาจจะทำไม่ดีกับโบ๊ทไว้อะ แล้วตอนนี้เราได้กลับมาคบกันเราได้กลับมาคุยกันเราก็อยากจะ ทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะเท่าที่จะทำได้ เขาไม่เคยคิดว่า จะมีวันพรุ่งนี้นะ เขาคิดแต่ว่าวันนี้เขาจะต้องทำให้มันดีที่สุดอะ ถามว่า ยิ่งนานวันยิ่งรักลดลงไหมบอกไม่นะ เพราะว่า นานวันยิ่งนานวันยิ่งรัก ยิ่งไม่ได้อยู่กันยิ่งไม่อยู่ด้วยกันยิ่งคิดถึง ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ค่อยได้นอนเขาก็ยิ่งเป็นห่วง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะโทรไปหาตลอดอะแต่ ตัวเองก็เหนื่อยเพลียก็ไม่ค่อยได้รับอันนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ อยากจะให้รู้แหละว่า คิดถึงแล้วก็ขอบคุณ ที่ให้โอกาส ขอบคุณ ที่ยังรู้สึกดีกับเขานะ ขอบคุณจริงๆรักโบ๊ท
ให้เธอรู้ว่าเธอคือคนที่สำคัญ เธอเติมเต็มคำว่าบ้านด้วยรักและความห่วงใย